เหี้ยสองคนเลยว่ะ
ไหน พี่มาจริงว่ะยาย
เอาติ๊งมา
เตรียมมาตีก่อนเตรียมมาตีก่อน
มาดิ
ทุกคนมาจับหัวเราอะไรพี่
มึงใจหัวกูมากใช่ไหมกูจะเอาไฟ ทุบหน้ามึงมา ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ทำไมไม่ติดวะ เฮ้ย เฮ้ย จับไว้จับไว้จับไว้คนนี้ไว้จับไว้ ไม่ให้มันรอดกันไปหรอกกูไม่ปล่อยไว้แน่ไงกูเอา ร่างมัน
ใช่
มันจะหายใจรวยรินแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่
สวัสดีครับ
FC ลุงป้าน้าอาที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
พี่แฝดพาไปเรื่อย
ทุกคนครับวันนี้ผมกับใหญ่เข้ามา ในป่าเช่นเคยซึ่งกลับมาหาไอ้พวกคนตัดคอไปพี่
อืม
มันออกอาละวาดหนักขึ้นพี่นะ มันไล่ทำร้ายคนในป่า วิ่งกันในป่าวิ่งกับล้านป่าคนนั้นไม่รู้ว่ามันอะ ทำไมถึงแบบไล่ทำร้ายคนแบบนั้นต้องการเอาหัวไปทำพิธีทำสะพานหรือเปล่าไอ้คนตัดคอออกอาละวาดช่วงใกล้สิ้นปีอีกครั้งพี่ๆเดี๋ยววันนี้เราสองคนจะเข้าไปดูว่า มันกบดานที่ชาวบ้านคนนั้นเจอบอกเรามาที่เดิมหรือเปล่า
อืม
ตรงที่มีต้นมะม่วงยักษ์หนึ่งต้นพี่นะ ก็เห็นว่าไม่ใช่แค่คนแล้วใหญ่ มันมาเป็น 2-3 คนเนี่ยทุกคนนะ 2-3 คนแล้วไล่อ่ะโชคดีที่ชายคนนั้นอ่ะวิ่งทันนะ
ใช่ถือว่าวิ่งเร็ว
แล้วเขามากับ
พอสมควร
เด็กลูกชายเขาพี่ๆมากับลูกชายเขา2 คนโชคดีที่หนีทันนะไม่งั้นนี่แย่ทุกคนนะ
อืม
เดี๋ยว เราจะเข้าไปดูว่าพวกมันกบดานอยู่ไหมถ้ามันอยู่เรามีอาวุธพร้อมทุกคน นี่ถือไว้เลยเตรียมไว้เลย
อืม
จุดให้ลั่นป่าเลยเอาให้แบบ ต่างคนให้มันยับไปฟังข้างหนึ่งเลย มันโหดร้ายเกินไหมพี่ ซึ่งบางคนเขามีจิตใจบริสุทธิ์มาหาของป่ามาหาอาหารเพื่อจะไปประกอบอาหารในที่บ้านของเขาแต่กลับเจอสิ่งแบบเนี้ยเขาก็กลัวผวาพี่ ไปทุกคนเดี๋ยวผมก็อยากจะเดินทางไปหาพวกมัน แล้วก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราสองคนด้วยขอกำลังใจจากพี่ขอไลค์แชร์เราด้วยให้เราปลอดภัยทุกคนนะไปเดินทางกัน พี่ๆครับ พี่ๆดูนะ เส้นทางอ่ะ ตอนนี้มันเป็นเส้นทางที่ขนาดใหญ่อยู่แต่พอเราเข้าไปอ่ะ เรื่อยๆมันจะเหลือ แคบเหลือนิดเดียวพี่นะเหลือนิดเล็กมาก
พยายามเดินไปดูไปนะว่ามี รอยเท้าใครหรือเปล่า หรือมีสิ่งที่ ผิดปกติหรือเปล่า
มีการตัดไม้ตรงนี้
จริงเส้นเนี่ยจะมีน้ำไหลแต่ว่าน้ำแห้งหมดแล้ว
ใช่ ตรงนี้มีการตัดไม้เพื่อ ทำที่พักหรือเปล่า ผมขึ้นมากระยานี่คือแบบต้องบอกว่าเช้ามากๆเพิ่งจะ7 โมง8 โมงพี่ๆนะ ประมาณ8 โมงเนี่ยนะ แดดกำลังออกทุกคนนะเดี๋ยวขอเช็ดกล้องหน่อยเช็ด โอเค ดูดิใหญ่มันยิ่งเดินเข้าไปยิ่งมืดเลยใหญ่ พี่ครับยิ่งเดินเข้ามายิ่งมืดพี่ๆนะ
ทางเริ่มแคบลงแล้วนะ
ใช่
จะเริ่มบีบเข้ามาเรื่อยจนเหลือ
ใช่ใช่
เท่าเดิมนะตอนนี้
เตรียมอาวุธนะเตรียมของให้พร้อมนะ วันนี้เราต้องจัดการมันให้ได้เพราะว่า มันออกไล่ทำร้ายชาวบ้านนะอันตรายมากนะ
เอาทีดิ ไปเช็คดู มันเหยียบนะกู มันตกทั้งถุงเก็บไว้ เก็บใส่กระเป๋าสัก4-5 ลูกพอละ นี่ยังไม่นานเลย เราไม่ไหม้เลย
ใช่
มันมีพวกอาวุธแน่ๆเนี่ย
คมมากอะฟันขาดเลยทีเดียวมั้ง
ใช่ จะไม่ได้ทานทุกคน
กันด้วยเนาะเซฟมาอะไรอะ
ไม่ใช่ละ ตรงก็คือทุกคน เราต้องพยายามหยุดมันนะเราไม่หยุดมันมันจะส่งผลกับคนอื่นนะ ซึ่งทำให้คนอื่นเดือดร้อนพี่ ถ้าปิดคลิปไม่ได้ก็มีอย่างเดียวคือต้อง ไล่มันออกไปไม่ให้มันอยู่ที่นี่
ใช่ ให้ออกไปให้ได้ไม่ให้มันอยู่ให้รู้ว่าเราก็ไม่ยอมมันเหมือนกัน เราก็ต้องจัดการเหมือนกันพี่ๆถ้าเรานิ่งเฉยอะมันยิ่งได้ใจ
นะทีนี้เอาอะไรเราเคยไว้ปะ มันมีต้นมะม่วงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ต้นมะม่วงป่าอยู่ แล้วก็เราเคยปิดชีพไปหนึ่งตัวพี่
นกร้อง นกร้องแบบ ดังลั่นป่าเลยอะ
พวกมันรู้เรื่องที่เราปิดชีพไอตัวไอคนนั้นไปอ่ะ ใกล้ถึงใกล้ถึงแล้ว เอาพอไล่เนี่ย เอาพอไล่เนี่ย โอเคทุกคน เราไปถึงต้นมะม่วงป่าละ เราไปข้างหน้า เพื่อไปดูว่า มันยังกบดานที่เดิมไหมทุกคน
ใช่ไป อากาศเย็นนะพี่ มือผมเริ่มซิกแล้วเพราะว่าอากาศเย็นมากๆเลยพี่นะ เย็นเยือกเลย
ครั้งแรกที่เราเจอมันคือต้นไม้ต้นนี้ใช่ปะ
ใช่
ครั้งแรกที่เจอมันเลยคือต้นไม้ต้นนี้แล้วก็มันนั่งอยู่บนหิน
ใช่
แล้วมันปลอมตัวเป็นเหมือนแบบสิ่งที่เรามันจะหลอกเราเข้าไปให้เดินตามให้ที่กับดักมัน
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครนะยังไม่เจอใครนะ
มันบอกเราว่า
เรา
จะพาไปหาบ้านหลังนึงหลังที่เราตามหา
เฮ้ย เราไปแล้วเราจะกลับมาข้างในไหมเหรอ
ใช่ ไม่รู้ เราดูเผื่อพวกกูเข้าไปมัน ดักหน้าดักหลังพวกกูจบเลย เราดูสถานการณ์กันทุกคน ยังดูเนาะมันจะมีใครเดินมาทางนี้หรือเปล่าหรือพวกมันจะมีการเดินสัญจรที่หรือเปล่า เรายังไม่กล้าเข้าไปข้างในลึกเกินไปนะเดี๋ยวแม่งมาปิดท้ายเราทำไงออกไม่ได้อีก ใช่ป่ะ เราดูกัน นกร้องแม่งเหมือนร้องเตือนอะไรสักอย่าง
ใช่นกร้องดังมากพี่
ยุงเยอะไหมวะ กองไฟกองไหม
ตรงนี้เหรอ
ก็ให้เรียกมันออกมากูไม่ให้เขาไปลึกไงให้เรียกให้มันออกมาหากูมากกว่า ให้มันรู้สัญญาณไฟจากกูให้มันออกมาหากู เอาไหม ยุงก็เยอะต้องเรื่องเกาะไฟไล่ยุงเลย
พี่ครับ เดี๋ยวผม ก็อยากจะขอ ตั้งหลักตรงนี้เนี่ยแล้วก็ให้มันออกมาหาเราดีกว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะปิดหัวปิดท้ายเราหรือเปล่า มันอาจจะเป็น
จริง
กับดักหรือ ความเสี่ยงมากๆเลยถ้าเราเข้าไปที่มัน
จริง นี่ทุกคน
จุดไฟ ให้ควันไฟล้อมมันออกมา ถ้ามันรู้ว่าใครมาถิ่นมันนะมันจะออกมาแน่ๆเลย เอาเป็นว่าเราจะตั้งหลักตรงนี้เพื่อให้มันออกมาหาเรา
ใช่ ให้รู้เลยว่าเดี๋ยวนี้มันกล้ามาไหม
<coughs> ไม่งั้นเราจะเสียเปรียบมากถ้าเราโดนมันดักหน้าดักหลังคือหนีไม่รอดแน่พื้นป่านี่คือถิ่นมัน ผมอยู่ปากทางกันดีกว่า ผมก็อยากก็นั่งดูรอบๆนะว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ดูนะดูนะดูกรอบไฟมัน
อืม
มึงไม่กล้าออกมาทำมึงไม่ออกมาก็คือใจโคตรสุดอะ
เนี่ยเอาฟืนกันมาวะ เนี่ยไม้นวลเนี่ย แค่ไหนวะแค่นี้บ้าง
ก้าวมาปออะไรกูว่า
มาก็มาดิกูพร้อมแล้วอาวุธกูพร้อมแล้ว พร้อมมากเลย
ทุกคน เตรียมฟืนไว้ ไว้เผามัน ยุงหายหมดเลยทีเมื่อกี้ยุงชุมมากเลยพี่ หนักเลยที่ไหน จะไม่พร้อมนะ ผมคิดว่าพลน่าจะเห็นสัญญาณอย่างเงี้ยถ้ามันอยู่แถวนี้นะ ถ้ามันยังกบดานที่นี่หรือว่ายังซ่อนตัวอยู่ละแวกเนี่ย ผมว่ามันต้องเห็นควันไฟของเรา
ตั้งแต่ผม กับใหญ่เนี่ยได้ไปแช่ตัวลงในบ่อน้ำของพรานหารเนี่ยรู้สึกว่า มีความ กล้า มีความแบบว่า ไม่กลัวเลยทุกคนนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีความมั่นใจแบบมั่นมากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความแบบแข็งแรงกว่าเดิมทุกคนนะ เป็นนกร้องแปลกๆไปพี่ได้ยินไหม ร้องเหมือนเตือนให้เราออกไปหรือเปล่า
เป็นปกติของนกแล้วเรามาที่ของมันมันจะ ส่งเสียงเพื่อป้องกันที่มัน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าวันนี้ทุกคน แต่อย่างแรกผมไม่ทำคือไม่เข้าไปลึกเกินไป ไม่เข้าไปในที่มันลึกเกินไปเดี๋ยวเราจะติดกับดักมันแล้วก็ ทำให้เราตั้งตัวตั้งรับไม่ทันนะถ้ามันพุ่งเข้ามาแบบ ไม่ทันตั้งตัวเงี้ยอาจจะพลาดเอา ไปจะออกมา เจอปะ อะไรเนี่ย ไม่ชอบเลยวะ มันคือกระสอบแบบนี้พี่จะจับเผาไปเลย เดี๋ยวมันจะใช้เป็นประโยชน์ไม่ได้ มึงออกมาดิ ถ้ามึงอยู่นี่มึงออกมาเลย นี่คือหน้าต่างสัตว์เลย
ว่ามันจะออกมากันไหม
ไม่รู้กูจะรออย่างนี้แหละรอจนกว่ามันจะได้เจอมันอะ
เตรียมไฟแล้วถ้าเจอมันแล้ว
แต่ผมบอกพี่นะถึงเราปิดชีพไม่ได้พี่
ถ้ามันล้มลงอ่ะเราจะเอาไฟเนี่ยฟาดไปที่ตัวทุกคนนะ
เนี่ยผมเตรียมฟืนมาเยอะๆเนี่ยเตรียมไปเพื่อตีพวกเนี่ยเตรียมมาเนี่ยอย่างเงี้ยไปเยอะไปจังเลย
อืม อืม
ทุกคนครับที่ผมบอกพี่นะถ้าใครคิดว่าเจอเทไม่เคยปิดชีพได้รอดอีกแล้วทุกคนบางทีเราพยายามสู้ถ้าสู้ไม่ไหวเราก็คงทำเท่าที่เราทำได้ทุกคน
ใช่
เราไม่เก่งวิชาต่อสู้นะแต่ว่าเราตั้งใจที่จะมาจัดการพวกมันโดยวิธีของเราเองพี่ ทำไงได้ให้มันอยู่ไม่ได้พี่
ถ้า
รบกวนมันเอาง่าย
เราปิดชีพมันไม่ได้เราต้องไล่มันออกมาให้ได้ออกไปจากที่เราให้ได้ทุกคนนะ
ใช่
มันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย ถ้าเรายังเก็บมันไว้อย่างนี้
ตอนนี้ผมเชื่อว่าพวกมันรับรู้แล้วว่าเรามา
ใช่ เรื่องของมีการตีไม้ดังมากทุกคนตีไม้เตรียมฟืนเตรียมฟืนเลย
ฟาดหน้าหัวเป็น เล็ก
ไป
มาแล้วเว้ย
นี่
ไอ้เชี่ยสองคนเลยว่ะ
ไหน พี่มาจริงว่ะ
เอาติ๊งมา
ยาย เตรียมมาตีก่อนเตรียมมาตีก่อน
มาดิ
ทุกคนมาจ้องหัวเราะอะไรพี่
มึงใจหัวกูมากใช่ไหม
ระวังระวังระวัง
จะยิงมันแล้วยิงมัน มาดิ มาเดี๋ยวได้มากก็เข้ามา
พี่มาทุกคนนะมาแล้ว
มา เฮ้ย มึงจุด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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ติดวะ เฮ้ย เดี๋ยวระวัง เฮ้ย มา เฮ้ย จับไว้จับไว้จับไว้คนนี้ไว้จับไว้
พี่มันหนีบแล้ว
จับไว้จับไว้ จับไว้ จับไว้ จับไว้จับไว้ ไปไหนวะ อีกคนนึงอะ
นี่แล้วหัวหน้าหนีบแล้ว มันทิ้งน้องมาเลยอะลุกขึ้นมา
มีคนแน่ ฮะ
ลุกขึ้นมา
มึงบอกมา มันมีกี่คนกี่คนที่มึงอยู่กี่คน กูถาม บอกมา
ฮะ
ฮะ
มาอีกคน
กี่คนฮะ
มาสองคน ที่เหลือล่ะ ฮะ
ไปอยู่นู่น ไม่ใช่วะ บอกเลย ไปไหมจับไว้จับไว้ล็อกไว้มึงก่อไฟกันกูเผาแม่งอย่างนั้นแหละ ทุกคน นี่ครับไอหัวหน้ามันหนีไปทุกคนไม่รู้หัวหน้ามันหรือเปล่านะ ได้นะ เนาะ มา มาช่วยลูกน้องมึงเลยมาเลย เฮ้ยเฮ้ย เร็ว มา ไปก่อนดิ มา มา ดีมึงดิ้นไหม มึงดิ้นอยู่ไหม มึงดิ้นอยู่ไหม ฮะ มึงไง มึงดิ้นไหม ไม่รู้ พี่บอกมึงห้ามบอกนะพี่บอก ไอ้พวกผมจุดประทัดไม่ติดพี่ไม่รู้เพราะอะไรนะ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกับยายจัดการ สมุนไปตัวแล้วคนนะ เอาหินโยนไปที่หัวมัน ทุกคนนกร้องแบบไม่หยุดเลยอะ
เฮ้ย เติมฟืนเติมฟืนเลยกูจะเผามันที่เนี่ย ไม่ให้มันรอดกันไปหรอกกูไม่ปล่อยไว้แน่ไงกูเอา ร่างมันเผาไฟที่ให้ได้เลย ไม่บอกนะ ไม่บอก จะไม่บอกต่อไป
จับปืนด้วยพี่ เผาร่างให้คนนี้
หัวหน้ามึงนะ เดี๋ยวพี่ตังว่าเป็นหัวหน้ามันชัวร์
ใช่
ๆผมว่าโอกาสมันพูดมึงไม่พูดมันจะหนี
มันจะหนีทุกคนผมพยายามหนี
ไม่ต้องพูดอีกต่อไป
หัวหน้ามันตะโกนบอกว่า
จะทายหัวแบบแล้ว บวชไปข้างแล้ว
ให้ดูแค่ขาพอ
หายใจโรยรินละ พังงาบพังงาบเหมือนหมานะมึงอ่ะ ความจ้างมา
ใช่ มันต่อสู้ไม่เป็นหรอกมันแค่รับจ้างมา
เอาแค่คุณมาคู่ก็ถือว่าตัวเองดูน่ากลัว
ล้างหัวทุกคน ล้างหัวเฉย
แม่งคืบหน้ากี่มั้ง
มันมาสองคนแต่ไอ้คนหนีไปคนนะ มันทิ้งเพื่อนมันเลยอะ
มาช่วยเพื่อนมึงดิ เนี่ยกูรอมึงเพื่อนมาไปตามพวกมามาช่วยเพื่อนมึงมา มาช่วยเพื่อนมึง เออตีไปไหน ยิงแม่งนะ นี่ผมจุดประทัดไม่ติดเมื่อกี้ผมจุดไอ้ลูกบอลไม่ติดละแต่ผมว่าจุดไปมันก็ไม่กลัวพี่เพราะว่ามันไม่น่ากลัวเหมือนพวกอาวุธอย่างอื่นนะ ไม่เหมือนพวกปังๆนะ ไปเฝ้าไว้นะ
โอเค
แต่มันหนีแต่ว่ามันคงไม่มีปัญญาหนีนะหัวแบกขนาดนั้น
หัวมันโดนหินทุบไปสองสามทีนี่
อยู่ไหน เนี่ยติงมอกมา
โลหิตอาบเต็มตัวทุกคนนะ
ออกมาไม่ออกมา อยู่ไหน
เจอปะ
ไม่รู้อยู่ไหนกูยิงกูพุ่งๆแล้ว แต่กูเชื่อมันแอบดูพวกกูอยู่ ยังไงเพื่อนมันก็ไม่รอด แล้วมันก็เป็นคนต่อไปที่จะไม่รอด เดี๋ยวจะแน่มาสองคนก็ยังกล้าเหมือนเดิมเว้ย ครั้งก่อนกูมาปิดคลิปเพื่อนไปตัวนะ
หัวหน้ามันหนีไปทุกคนนะเดี๋ยวลูกน้องที่โดนเราจับโดนจับมันเผาไฟที่ผมก่อไว้ทุกคนนะ
มาช่วยลูกน้องดิ
อย่าไปเอาร่างไอ้คนนี้ไปจัดการก่อนอย่าไป ปิดชีพไปเลยไอ้พวกนี้มันรกโลกไม่ต้องเก็บไว้หรอก
อย่างน้อยกูก็ได้สั่งสอนพวกมันไปละ จอกเลย
ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอจัดการ ร่างไอ้ คนนี้ก่อนนะนี่ ไป